มามามาไม่ ไม่ ไม่จ้า หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาอีกคือเก่า ห่วย กันยังว่าจะกินอีหยังกับบ่ได้ ลูกหลาย <laughs> มามามา มื้อนี้ก็ได้ซี่โครงหมูพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ได้กึบ ได้กึบเนาะ เอากึบอีกก่อน แล้วก็ส้มตำมะเขือ นั่น พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่คะ เห็นบ่ มา มากินนำกัน มื้อนี้ก็บ่ได้หยังหลายเนาะ มากินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลง จบอันเดียว กินคือเดียวให้มันจบเนาะ ถ้ากินยามมื้อแลงหลายมันก็จะอ้วนเนาะ กินตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องมา กินแล้วก็จะไปออกกำลังกายเนาะ มา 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 มากินนำกัน บักเขือเหลืองทุบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทุบแล้วก็เลยอันมาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เอามาตำเลยเนาะ แซ่บหลาย ซี่โครงหมูอบพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อุ้ย แซ่บ มา พ่อแม่พี่น้อง กินนำกัน หอม ใส่ ผสมใส่เครื่องเคียงหลายเนาะ เราทำกินเอง ต้องเฮ็ดให้มันแซ่บๆ เนาะ รสชาติ ก็ขึ้นพ่อพี่น้อง ใส่เข้าไปโหลดในสวนเนาะ ทุกอย่างปลอดสารค่ะ ใส่แต่ขี้ควายขี้งัวเนาะ ของเจ้าของ ขี้งัวเจ้าของอะไรพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอยู่ บอกไผ่เลยไหม มา มา มามา แซ่บหลาย เผ็ดกับเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเผ็ดกับทั้งแซ่บเนาะ มามา กินกัน กินด้วยกันเนาะ แซ่บหลาย มา พี่น้อง อบ ในเตาอบ มันนิ่ม แล้วก็ไม่ติดกระดูกเลย แซ่บหลาย กินได้ทุกอย่าง กินไม่ได้แต่กระดูก <laughs> มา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  กินส้มตำอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเพราะส้มตำ แบบอย่าบอกใครเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ พี่ส้มกับ จบลงเพียงแค่นี้เนาะ ว้าย เผ็ดหลายพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็แซ่บเด้ พี่สมบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนั้นที่พี่สมไปอัน ไปช่องสงาม ที่ไปอธิบายให้ฝรั่งคนหนึ่งเพิ่นเข้าใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่แล้วไม่ได้แจ้งเขา พอเพิ่นไปแจ้งเขา เขาก็ปรับเนาะ พอเพิ่นเข้าไปหาเขา เขาก็ปรับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ทีนี้เขาเอาไปลงในโลกโซเชียล ในยูทูบเนาะ มันก็เลยเป็นอันว่าเรื่องยาว บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง พี่สมก็เลยไปซอยเพิ่น ไปอธิบายให้ตำรวจเข้าใจ ไปอธิบายให้เพิ่นเองเข้าใจเนาะ ว่ามันเป็นจังซี่ จังซี่ จังซี่เด้อ คันจะบอกอีหยังอะ เว้าว่าตรงไปตรงมาเนี่ย ก็คนนั่งเคียงข้างเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าเอาไปลงในโลกโซเชียล มันไม่ดีเนาะ นั่นแหละ ก็ไปอธิบายให้เขาเข้าใจ ต่างคนก็ต่างเข้าใจแล้วก็คือจบตอนนี้เนาะ นั่นแหละ ก็คือว่าถ้าเฮ็ดหยังกะซ่าง อย่าเอาไปลงในโลกโซเชียลเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเรื่อง จะเป็นกรมตรวจคนเข้าเมืองก็ตาม จะเป็นเรื่องการเมืองของเราเนาะ หรือว่าเรื่องพระเจ้าแผ่นดินเนาะ อย่าเอาไปลงเป็นเด็ดขาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ปัญหามันจะตามมาทุกคนเนาะ สมก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อ เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าจังใดก็คอมเมนต์มาข้างล่างเด้อ พี่สมตอบให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์พี่สมตลอดมาเนาะ ให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะ กดติดตามแน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามแน่ มันก็ได้เห็นพี่สมตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ